ตอนนี้แม่เอาของแม่ออกมาแล้วนะครับ
บอก
แม่สิริวัลเกิดรัตน์ขอให้แม่ไป สู่สุคตินะแม่
เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะแม่เกี้ยวนะ พี่เกดก็ฝากมาด้วยนะแม่
คุณแม่ตัวเบานะคะคุณแม่
แม่ตัวเบานะแม่นะ
พี่เกี้ยวเป็นอะไรนะ
แม่ไปสบายนะแม่นะแม่สิริวัลเกิดรัตน์ไปสบายนะแม่นะ
พร้อมกันพร้อมกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ คุณแม่ตัวเบาไว้หน่อยคุณแม่
เกี้ยวตัวเบานะ
แม่ตัวเบานะแม่นะแม่สิริวัลเกิดรัตน์
คุณแม่เลยนี่ จะได้ถ่ายชัดอย่างนี้
วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะแม่ แม่สิริวัลขอให้แม่นี่ไปสู่สุคตินะแม่นะ รักแม่นะครับ
พี่ยศพี่หนุ่ม ดูจอด้วยนะ ทุกคนรักแม่เกี้ยวที่สุด แม่เกี้ยวไปสู่สุคตินะ แฟน ก็ฝากมา ขอให้แม่เกี้ยวไปสู่สุคติ